อย่างน้อยเราก็โล่งใจได้อาจารย์ที่เราไม่เห็นความรุนแรงเกิดขึ้นในการชุมนุมเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าอาจารย์เองได้คาดคิดมาก่อนไหมครับว่าการชุมนุมมันจะจบลงแบบนั้นคือมีคนมาชุมนุมก็หลายหมื่นคนนะครับมีการปักหมุดในเชิงสัญลักษณ์เพื่อรื้อฟื้นจิตวิญญาณของการปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้าแล้วก็จบลงด้วยการไปยื่นข้อเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ย อาจารย์คิดว่าอาจารย์ก่อนหน้านี้คิดว่ามันจะมีอะไรมากกว่านี้ไหม
ครับ จริงๆแล้วผมคิดว่าการชุมนุมก็คงสะท้อน ประเด็นที่ ผู้จัดการชุมนุมที่เป็นแกนนำ สามสี่ คนนะครับ ต้องการที่จะสื่อสาร นะครับแต่จริงๆเวทีการชุมนุมก็หลากหลายพอสมควรอย่างที่คุณเทพชัยหย่องทราบนะครับก็จริงๆก็มีเวทีผู้ใช้แรงงานเวทีการแก้รัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็เวทีเรื่องอื่นๆที่เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับสิทธิพื้นฐานแต่ว่า เวทีสำคัญจริงๆก็ที่สนามหลวงนะครับ พอมีการเคลื่อนย้ายคนออกจากธรรมศาสตร์ไปที่สนามหลวงแกนนำ สามสี่ คนก็ ผลักดันประเด็นที่ เป็นเรื่องที่ตัวเองสนใจที่สุดซึ่งก็เป็นที่ถกเถียงกันนะครับว่า
อืม
ประเด็นนั้นโดยเฉพาะเรื่องของการปฏิรูปสถาบันนะครับ
อืม
มันสะท้อน ความต้องการของคนทั้งหมดแล้วก็มีความเร่งด่วนขนาดไหน
ครับ
แต่ก็ถือว่า แกนนำกลุ่มนี้สามารถผลักดันประเด็นของตัวเองให้ก้าวไปอีกระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมทางการเมือง
อืม ครับ
ในลักษณะที่ค่อนข้างใหม่ นะครับในเชิงสัญลักษณ์
ครับ
ในระดับที่เปิดเผยนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังปฏิกิริยาของคนที่เห็นต่างนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
จุดนี้ก็เป็นจุดที่รัฐบาล ต้องบริหารแล้วก็ต้องเฝ้าระวังให้ดีนะครับ การชุมนุมเป็นสิทธิพื้นฐานนะครับแล้วก็เรื่องความปลอดภัยของประชาชนรวมทั้งผู้ชุมนุมก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่เรื่องที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายซึ่งขณะนี้ก็มีกฎหมายหลายฉบับ
อืม
อย่างที่เป็นข่าวแล้วนะครับที่อาจจะต้องไปพิจารณาดูว่า ละเมิดแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเหล่านั้นหรือไม่แล้วก็คงจะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและให้ศาลเป็นผู้ตัดสินครับโดยภาพรวมก็ถือว่าเรียบร้อยดีนะครับเป็นการชุมนุมของกลุ่ม
ครับ
คนที่หลากหลายนะครับแล้วก็การจัดการชุมนุมก็ชัดเจนพอสมควรในสื่อสารสมัยใหม่ทั้งสื่อสาร
อืม
ออนไลน์แล้วก็สื่อสารที่เป็น มืออาชีพนะครับว่า
อืมอืม
ภาคพื้นดินหรือว่าที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า on ground การจัดตั้งการ จัดขบวนนะครับการจัดเสบียงการจัด ระบบการดูแลรักษาความปลอดภัยหรือว่ากาดแล้วก็การจัด ที่พักนะครับ ให้ ทั้งหมดเหล่านี้นะครับก็มีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับถ้าถูกกฎหมาย
ครับ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับการจัดเครื่องเสียงการจัดรถน้ำรถสุขานะครับการใช้เครื่องเสียงขออนุญาตหรือไม่ต่างๆเหล่านี้ก็เป็นไปตามกฎหมายก็ก็ถือว่าเข้าสู่ขั้นตอนการพิสูจน์ทราบทางกฎหมาย
อืม อืม ครับ
ที่มาของ กลุ่มต่างๆก็ชัดเจนเปิดเผยนะครับ
อืม
คนส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่มีอายุมีประสบการณ์ในการชุมนุมมาหลายครั้งนะครับแล้วก็ โดยการประเมินของทุกฝ่ายก็เป็นคนส่วนใหญ่นะครับคนที่อายุ น้อยที่เป็นพลังนิสิตนักศึกษาก็อาจจะน้อยกว่า คนที่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่รับทราบอยู่ทั่วไปอยู่แล้วนะครับแล้วก็
ครับ
การเคลื่อนขบวนก็มีปัญหาอย่างที่เราทราบอยู่หลายประการก็คงมีการเรียนรู้กันไปนะครับแล้วก็
ครับ
อะไรทำได้ไม่ได้ทางกฎหมายก็คงจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ต้องถือว่า มันเป็นการชุมนุมที่คงจะมีอีกหลายครั้ง
อืม
นะครับโดยเฉพาะในช่วงเดือนตุลาคมซึ่งเป็นเดือนสัญลักษณ์ทางการเมืองเป็นเดือนกิจกรรมทางการเมืองนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการประสานงานกันการขออนุญาต
อืม
นะครับให้ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งมีพรบใหม่ที่ต้องขออนุญาตอยู่แล้วในการชุมนุมในที่สาธารณะ
ครับ
แล้วยังมีเรื่องของพรกฉุกเฉินเรื่องของการควบคุมการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เรื่องเหล่านี้ถ้าทำตามขั้นตอนทั้งหมดก็ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
บางเรื่องคุณเทพชัยคงทราบนะครับเรื่องสนามหลวงซึ่งเป็นเรื่อง บาง ท่านก็คงไม่ทราบว่าเป็นโบราณสถานนะครับ
อืม
มีกฎหมายพิเศษควบคุมอยู่
ครับ
แต่ว่ากฎหมายเฉพาะควบคุมอยู่ก็ต้องเป็นไปตาม นั้นนะครับการขออนุญาตการใช้โบราณสถานการรักษานะครับสภาพให้ คงเดิมแล้วก็การไม่ทำอะไรให้ละเมิดกฎกติกาต่างๆเหล่านี้นะครับถ้าในส่วนที่ทำไปแล้วก็คงต้องมีการดำเนินการที่เจ้าหน้าที่คงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับทั้งหมดเหล่านี้ก็แม้แต่ผู้ชุมนุมก็รับทราบอยู่แล้วนะครับก็ไม่น่าเป็นปัญหาอะไรเราสามารถที่จะสื่อสารได้สุดท้ายก็เป็นการยืนยันนะครับ
ครับ อืม
โดยเฉพาะกับสื่อต่างชาติกับนานาชาติว่า ประเทศไทยก็มีสิทธินะครับ
อืมอืม
ประชาชนก็มีสิทธิในการชุมนุมตามกฎหมายนะครับมีเสรีภาพในการพูดในการคิดพอสมควรทีเดียวนะครับแล้วก็
ครับ
สามารถที่จะทำได้นะครับส่วนความคาดหวังใครจะผิดหวังสมหวังยังไงนะครับ
ครับ
บางคนก็บอกว่าคนรุ่นใหม่คุณจะต้องทำแบบแบบนั้นคนรุ่นเก่าจะต้องทำแบบนี้
ครับ
นะครับเรื่องพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆเหล่านั้นก็เป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันได้นะครับแล้วก็คงจะ แต่ละฝ่ายคงรับไปพิจารณาดำเนินการให้เหมาะสมกับความคาดหวังของประชาชนนะครับสุดท้ายคนรุ่นใหม่ก็เป็นความหวังของเรานะครับแล้วก็หลายคนถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คงจะเป็นผู้นำของคนไทยเขาก็มีความคาดหวังกับกลุ่มคนเหล่านี้สูงนะครับก็จะต้องมีความรู้เรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเมืองเรื่องการต่างประเทศเรื่องเพื่อนบ้านเรื่องความเหลื่อมล้ำแล้วก็เรื่องต่างๆที่เขาจะอยากจะได้ยินนะครับครับข้างหน้าการชุมนุมเราก็คงจะเห็นเรื่องพวกนี้มากขึ้นรวมทั้งการแก้รัฐธรรมนูญนะครับก็คงจะต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปครับคุณเทพชัย
ครับ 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 ครับอาจารย์พูดถึงสื่อต่างชาติเมื่อสักครู่นะครับซึ่งสื่อต่างชาติก็ติดตามเหตุการณ์ชุมนุมมาอย่างต่อเนื่องตลอดนะครับโดยเฉพาะการชุมนุมวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าอาจารย์สังเกตดูให้ดีว่าวิธีการรายงานข่าวของสื่อต่างชาติส่วนใหญ่ โดยเฉพาะการพาดหัวเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้อ่านเนี่ยมีความรู้สึกว่าการชุมนุมที่เกิดขึ้นในช่วงนี้มันเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างคนรุ่นใหม่ของไทยกับสถาบันกษัตริย์เนี่ยแต่ผมไม่เชื่อว่าอาจารย์เองก็คงจะมีสื่อต่างชาติมาขอความเห็นในประเด็นนี้เยอะพอสมควรอาจารย์ตอบเขาว่ายังไงครับเรื่องนี้
ครับก็ตอบเพราะว่าประเด็นของเขาคิดจากฐานที่แคบมากนะครับและอาจจะไม่สะท้อน วิกฤต การการเมืองของไทยในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาในทางกลับกัน คนจำนวนมากในการสำรวจนะครับของเราหลายครั้งของ หน่วยงานที่เป็นอิสระนะครับสื่อสารมวลชนก็สะท้อนว่าประเด็นเรื่องสถาบันไม่ไม่ใช่ประเด็นที่ใหญ่ที่สุดที่คนไทยเป็นกังวลนะครับแต่ทางกลับกันอาจจะเป็นกังวลมากกว่าถ้ามีอะไรกระทบกระเทือนกับสถาบันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นกังวลเรื่องปากท้องเรื่องความเหลื่อมล้ำความยุติธรรมต่อมาตรฐานซึ่งแน่นอนนะครับผู้ชุมนุมก็อาจจะพยายามโยงนะครับให้เห็นว่าเชื่อมโยงกันแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้คิดอย่างนั้นแต่ว่าฐานตรงนี้ของสื่อต่างประเทศที่แค่ไม่มีเหตุผลนะครับเพราะว่าผมคิดว่าเขา มีความเข้าใจเรื่องการเมืองไทยไม่มากนะครับความซับซ้อนของการเมืองไทยก็มีเยอะนะครับ เรื่องของกลุ่มคนที่มาจากหลายสิบจังหวัดนะครับผมคิดว่าสื่อต่างประเทศก็ไม่ได้ไปแตะตรงนั้นมากนะครับแล้วก็เรื่องของ ความสนใจที่ต้องทำให้ชัดเจนในเวทีนานาชาติเพื่อพูดง่ายๆว่าต่อสู้กันในเรื่องพื้นที่ข่าวเราก็ทราบอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นเรื่องอะไร บางเรื่อง พื้นที่ข่าวในต่างประเทศก็จะได้นะครับบางเรื่องเป็นเรื่องทั่วๆไปเป็นปัญหาปากท้องเป็นปัญหาการบริหารก็ไม่ใช่มีอะไรใหม่
อืม
หลายประเทศรวมทั้งสหรัฐอเมริกาอังกฤษมีปัญหามากกว่าเราอีกนะครับรวมทั้งเรื่องการจัดการเรื่องโควิด
ครับ
สิบเก้า เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ก็อาจจะขายได้ยากในพื้นที่เหล่านั้นทำให้เขาหันเหมารายงานบางเรื่องที่เขาถือว่าเป็นเรื่องใหม่แล้วก็เป็นเรื่องที่ขายข่าวง่ายและได้พื้นที่นะครับตรงนั้นก็ต้องชี้แจงกันว่าฐานแคบแล้วก็อาจจะไม่วิเคราะห์รอบด้านแล้วก็แน่นอนคนสนใจแต่ว่ามันไม่สะท้อนภาพรวมทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ สื่อสารกันอยู่นะครับแต่ว่าก็คงห้ามกันไม่ได้นะครับสื่อต่างประเทศก็มีอิสระแล้วก็จำเป็นที่จะต้องให้เขา มีความปลอดภัยแล้วก็มีความสะดวกในระดับหนึ่งนะครับในการทำงานเพื่อยืนยันว่าประเทศไทยไม่ใช่เป็นประเทศที่ปิดนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นประเทศที่
อืม
นะครับ ปิดกั้นเสรีภาพหรือมีการคุกคามสื่อนะครับเรื่องเหล่านี้ก็เป็นที่ยืนยันนะครับว่าสื่อที่เข้ามาก็ไม่ได้ถูกคุกคามอะไรนะครับแล้วก็สามารถทำงานได้โดยอิสระไม่ว่าประเด็นเหล่านี้จะไม่ตรงใจหรือว่าไม่ได้ตรงกับข้อเท็จจริงทั้งหมดครับ
อืม ครับ ครับครับทุกวันนี้เรามีช่องทางสื่อสารกับสื่อต่างประเทศในประเด็นเหล่านี้ยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับขณะนี้ผมเข้าใจว่ารัฐบาลเองก็มี ชุดทำงานนะครับที่จะสื่อสารกับต่างประเทศโดยเฉพาะนะครับในการชุมนุมที่ผ่านมาก็มีการสื่อสารมีการจัดระเบียบมีการดูแลความปลอดภัยมีการ ควบคุมพื้นที่นะครับ ก็ก็เป็นไป ในระบบที่เป็นระเบียบมากขึ้นนะครับก็ก็เป็นพัฒนาการอย่างหนึ่งนะครับคุณ เทพชัยกับคุณอะไรนะครับอีกท่านหนึ่งครับ
คุณแนทค่ะ
คุณคุณนัทครับ
อื
คุณคุณณัฐใช่ไหมครับ
แนทค่ะแนท
แนะนะ
ครับคุณณัฐครับเอ่อก็คงทราบอยู่แล้วนะครับว่าการจัดระเบียบคราวนี้ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับทำให้รัฐบาลก็มีความพร้อมมากขึ้นกว่าเดิม สมัยผม ทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลสมัย รัฐบาลท่านอภิสิทธิ์ช่วงนั้นการเตรียมการต่างๆก็อาจจะไม่ ครบถ้วนเหมือนกับทุกวันนี้นะครับที่มีประสบการณ์มากขึ้นนะครับทั้งหมดเหล่านี้ก็ทำให้เห็นว่ามีพัฒนาการในเชิงการรองรับการชุมนุมซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นธรรมชาติทางการเมืองของไทยนะครับแล้วก็จะต้องสื่อสารไปว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ใช่เรื่องที่น่าหวาดกลัวหรือน่าเป็นกังวลอะไรนะครับการไป พยายามทำให้โลกหวาดกลัวเพื่อนบ้านหวาดกลัวแล้วก็คนไทยหวาดกลัวก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ดีกับประเทศไทยนะครับแล้วทำให้เกิดการตื่นตระหนกนะครับถ้าเป็นบรรยากาศปกติที่ไม่มีโควิด สิบเก้า ก็คงจะมีการพูดกันเรื่องผลกระทบทางด้านการท่องเที่ยวทางด้านการค้าแต่ตอนนี้สถานการณ์ตรงนั้นก็เข้าใจกันอยู่แล้วนะครับว่า
ครับ
การท่องเที่ยวก็ไม่ได้ จะ กระทบมากนักจากการชุมนุมนะครับแต่ว่าในภาพรวมก็จะต้องระวังเท่านั้นเองครับ
แล้วรัฐบาลจะรับมืออย่างไรกับการชุมนุมที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ โดยเฉพาะวันพฤหัสนี้จะมีการชุมนุมแถว ที่ไหนนะคะที่ที่สภานะคะ
ที่สภา
ครับผมคิดว่าทุกรัฐบาลไม่มีทางเลือกนะครับต้องปฏิบัติตามกฎหมาย และก็จะต้องถูกตรวจสอบโดยฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายที่เป็นสื่อสารมวลชนโดยเฉพาะที่เป็นอิสระนะครับ แล้วก็ฝ่ายปัจจุบันก็คือสื่อสารมวลชน ส่วนตัวนะครับของ กลุ่มต่างๆเพราะฉะนั้นไม่มีทางเลือกครับก็คงต้องปฏิบัติตามกฎหมายก็คือต้องดูว่าการชุมนุมได้รับการอนุญาตถูกต้องไหมนะครับและการชุมนุมมีสิ่งบอกเหตุสิ่งผิดปกติไหมการคัดกรอง ในเรื่องของอาวุธนะครับในเรื่องของโรคระบาดนะครับในเรื่องของบุคคลต้องสงสัยก็ต้องทำนะครับ และจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากผู้ชุมนุมด้วยนะครับเพื่อความสงบเรียบร้อยแล้วก็สิ่งที่ต้องทำเพิ่มเติมก็แน่นอนนะครับรัฐบาลก็ทำก็คือรับฟังข้อเรียกร้องนะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับ ในปรากฏในช่วงการชุมนุมมีการยื่นข้อเรียกร้องนะครับมีการส่งตัวแทนไปรับข้อเรียกร้องนะครับแล้วเอาเข้าระบบนะครับทั้งหมดเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องทำแล้วก็ คงจะต้องทำให้ดีนะครับ เพราะว่าความซับซ้อนก็เพิ่มมากขึ้นนะครับคนที่ไม่มีประสบการณ์มาร่วมชุมนุมก็มีนะครับแล้วก็ มีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศมากขึ้นในปัจจุบันนะครับเพราะว่าเกิดการแข่งขันนะครับในเชิงอำนาจของมหาอำนาจในภูมิภาคด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหลายประเทศก็สนใจเพราะฉะนั้นความซับซ้อนตรงนี้ก็ต้องต้องได้รับการบริหารอย่างดีขึ้นโดยรัฐบาลนะครับ
ครับท่านนายกเองก็ได้พูดหลายครั้งว่าเป็นห่วงสถานการณ์นะครับแล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ใช้ความรุนแรงในการจัดการกับผู้ชุมนุม แล้วก็บางครั้งก็ถึงกับเรียกนักศึกษาเหล่านี้ว่าเป็นเป็นลูกเป็นหลานใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วคุณ ปณิธานเองซึ่งใกล้ชิดท่านนายกในฐานะเป็นที่ปรึกษาความมั่นคงเนี่ยคิดว่าท่านนายกมองสถานการณ์ยังไง คิดว่ามันมันถึงจุดที่มันอาจจะต้อง ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกร้องนี่มากขึ้นโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของเนี่ยที่ที่แน่นอนท่านท่านนายกประกาศชัดเจนว่าไม่ไม่ลาออกตามแรงกดดันใช่ไหมครับแต่ว่า หลายๆข้อมันก็มีน้ำหนักพอสมควรในการที่จะทำให้ผู้นำประเทศต้องมาคิดว่าเอ๊ะสิ่งที่คนในประเทศมองเราเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเนี่ยมันเคยมีจุดที่ที่ท่านนายกเองอาจจะต้องทบทวนกับสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ไหมครับ
ครับผมคิดว่าท่านนายก ประเด็นแรกก็ชัดเจนนะครับถ้าเป็นห่วง ประเทศท่านเป็นห่วงคนไทยโดยเฉพาะในเรื่องสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัส นะครับโควิด สิบเก้า อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพื่อนบ้านขณะนี้มีการระบาดรุนแรงนะครับมหาอำนาจมีการระบาดรุนแรงนะครับแนวโน้มการระบาดระลอกสองในหลายสิบประเทศไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ขีดความสามารถในการรองรับของหลายประเทศก็ไม่ได้ดีนะครับแล้วก็มีปัญหามากก็ท่านก็คงไม่อยากให้เกิดขึ้นกับประเทศไทย ขณะนี้ก็มีการกระตุ้นให้ผู้ชุมนุมคัดกรองตัวเองนะครับอยู่สิบสี่วันเพื่อให้แน่ใจนะครับเพื่อความปลอดภัย ของสุขภาพอนามัยของครอบครัวและคนใกล้ชิดอันนี้ผมว่าคิดว่าเป็นเรื่องแรกเป็นเรื่องที่สะท้อนมาจากความรู้สึกลึกๆของท่านนายกจริงๆเกี่ยวกับความเป็นกังวลเรื่องสุขภาพอนามัยของคนไทยนะครับและของทุกคนรวมทั้งคนที่ไปชุมนุมนะครับ
ครับ
เรื่องที่สองก็แน่นอนนะครับผมคิดว่าการชุมนุมก็เป็นกระจกสะท้อนให้เห็นอีกด้านหนึ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีอาจจะเห็นแล้วจากสื่อสาร โซเชียลมีเดียสมัยใหม่หรือว่าอาจจะยังไม่เห็นในบางส่วนนะครับท่านก็จะได้เห็นนะครับเพราะเชื่อกันว่าในระบบราชการในระบบการเมืองนะครับการสะท้อนมุมมองต่างๆอาจจะไม่ได้หลากหลายเท่ากับผู้ชุมนุมในบางส่วนนะครับท่านก็อาจจะได้เห็นได้ได้ได้นำไปปรับใช้อย่างที่ท่านเริ่มทำนะครับการยื่นมือเข้าไป
อืม
ที่จะ มีการสื่อสารมีการแลกเปลี่ยนกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็จะมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เห็นได้ชัดท่านได้สั่งการในคณะรัฐมนตรีหลายครั้งเรื่องให้หน่วยงานต่างๆไปทำงานกับเยาวชนมากขึ้นนะครับเรื่องนี้ก็สะท้อนความคิดของท่านนายกเกี่ยวกับ ความเป็นกังวลแล้วก็ต้องการทำงานกับคนรุ่นใหม่นะครับส่วนประเด็นทางการเมืองผมคิดว่าก็เป็นประเด็นที่ท่านนายกรัฐมนตรีเริ่มคุ้นเคยมากขึ้นนะครับ ว่าการเมืองปกติ จะเป็นอย่างไรนะครับการเมืองปกติที่มีการคัดค้านมีการชุมนุมมีการแสดงความคิดเห็นต่างที่ค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็เต็มไปด้วยอารมณ์แล้วก็เต็มไปด้วยความรู้สึกนะครับ ตรงนี้ท่านอาจจะไม่ได้คุ้นเคยมากนักในระบบเดิมของท่าน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องปรับตัวนะครับแล้วก็เรียนรู้ไปนะครับ ส่วนสุดท้ายท่านก็คงเป็นกังวลเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของประเทศนะครับที่จะต้องสื่อสารออกไปในสังคมโลกนะครับอย่างที่ได้คุยกันนะครับ ผมคิดว่าคุณเทพชัยทราบดีความเป็นกังวลเกี่ยวกับสื่อสาร นานาชาติเป็นอย่างไรนะครับตรงนั้นก็ยังไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่
ครับ อืม
คนไทยอาจจะเข้าไม่ค่อยถึงในการชี้แจงให้กับผู้นำระหว่างประเทศให้กับนานาชาติให้กับคนที่เห็นต่างนะครับขณะนี้พื้นที่สื่อนานาชาติถูกครอบงำหรือว่าถูกผลักดันด้วยความคิดของกลุ่มคนที่มีฐานอาจจะแคบกว่าปกตินะครับเพื่อเนื่องด้วยปัจจัยที่คุยกันไปเมื่อสักครู่นะครับรวมทั้งผู้ที่ไปเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ต่างๆในหลายๆประเทศที่มี ความยืดหยุ่นนะครับในการเคลื่อนไหวในลักษณะที่อาจจะสอดคล้องกับประเทศนั้นๆเกี่ยวกับผลประโยชน์ของประเทศนั้นๆนะครับก็ทำให้ความกังวลตรงนั้นอาจจะค่อนข้างมากนะครับว่า
ครับ ครับ อืม
ผลเสียที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยอาจจะเกิดขึ้นในระยะยาวเกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์เกี่ยวข้องกับความรู้สึกทางด้านลบทั้งๆที่จริงๆการชุมนุมนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นภาพที่ เป็นบวกกับประเทศไทยในแง่เสรีภาพในในแง่สันติภาพในในแง่ของความ
ครับ
นะครับเป็นนะครับอิสระเสรีของคนรุ่นใหม่นะครับพอสมควรทีเดียวพูดได้เกือบทุกเรื่องหรือว่าพูดในวันนี้ก็ถือว่าพูดได้ทุกเรื่องแล้วนะครับตรงนั้นยังไม่ได้ถูกสื่อสารไปถ้าก็คงเป็นกังวลและพยายามหาทาง
ครับ อืม ครับ
สื่อสารกันอยู่ครับ
ครับคือก่อนการชุมนุมที่สนามหลวงเนี่ยก็มีความเป็นห่วงเยอะมากว่าสถานการณ์มันตึงเครียดมันจะนำไปสู่ความรุนแรงหรือไม่นะครับแต่ว่าเมื่อทุกอย่างมันจบลงด้วยดีนะครับเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย คุณปณิธานเองมองไปข้างหน้าคิดว่ายังมีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงไหมครับในถ้ามองมุมมองจากคนที่ดูแลทางด้านความมั่นคง
ครับก็ต้องต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ของเรานะครับแล้วก็คนของเราที่หน้างานทั้งทั้งทุกๆฝ่ายนะครับทำงานไม่ง่ายนะครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ของเราหลายหลายกลุ่มต้องเดินทางไกลมาทำงานที่หน้างานนะครับแล้วก็สภาพความเป็นอยู่ก็ไม่ได้จะดีเท่าไหร่นักอย่างที่ทราบกันอันนี้เขาก็ทำงานด้วยความยากลำบากนะครับรวมทั้งผู้ที่มาชุมนุมก็ถือว่า ไม่ได้สะดวกสบายอะไรแต่ว่าต่างฝ่ายต่างก็ร่วมมือกันอันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกฝ่ายนะครับมองไปข้างหน้าก็แน่นอนนะครับถ้าจะมีการเคลื่อนไหวแล้วก็มีความคาดหวังจะมีคนเข้ามาร่วม อีกนะครับเป็นจำนวนมากถึงแม้ว่าจะไม่มากอย่างที่หลายคนคาดหวังนะครับแต่ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับก็จำเป็นที่ต้องมีการทำงานมากขึ้นอีกนะครับใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วก็สื่อสารกันแล้วก็หาทางป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นอีกหลายอย่างนะครับในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นความเป็นกังวลก็อยู่ที่ในพื้นที่ครับ ส่วนหนึ่งนะครับว่าจะบริหารจัดการร่วมกันได้มากน้อยขนาดไหน แต่ละฝ่ายก็มีบทเรียนที่ต้องไปถอดกันอยู่ครับช่วงนี้แล้วก็หวังว่าจะได้มีการแลกเปลี่ยนบทเรียนเหล่านั้นนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนพื้นที่ ในสื่อสารสมัยใหม่ในพื้นที่ออนไลน์ก็อีกเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่อาจจะต้องมีการสะท้อนมุมมองที่หลากหลายขึ้น
อืม
ขณะนี้ อย่างที่เราคุยกันทำได้ยากนะครับระบบล็อกไว้ให้คนที่เห็นด้วยเห็นข้อมูล ในส่วนที่ตัวเองเห็นด้วยมากกว่าในส่วนที่ตัวเองเห็นต่างนะครับทุกฝ่ายเป็นแบบนั้นการเจรจากับนะครับ กลุ่มหรือว่าองค์กรที่ทำทางด้านสื่อเหล่านี้ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในหลายประเทศนะครับบางประเทศมีกฎหมายโดยเฉพาะประเทศที่เป็นประชาธิปไตยมีกฎหมายบังคับให้ผู้ บริหารนะครับบริการเหล่านี้เปิดโอกาสและเขียนนะครับระบบเขียนสูตรนะครับใหม่ให้ทุกคนได้เห็นข้อมูลที่แตกต่างกันให้มากขึ้นกว่านี้ก็ยังไม่ค่อยสำเร็จก็จะทำให้ความรู้สึกเข้มข้นมากนะครับใน โลกสมัยใหม่ออนไลน์อันนี้ก็ต้องไปหาทางแก้กัน
ครับ
ในขณะที่การชุมนุมเหล่านี้ก็จะสะท้อนความเข้มข้นตรงนั้นนะครับแล้วก็ถ้ามากเกินไปก็อาจจะทำให้คนเหล่านั้นมีความรู้สึกรุนแรงแล้วก็ลงมาในพื้นที่ชุมนุมแล้วก็ทำให้ดูแลลำบากเรื่องเหล่านี้ก็คงจะต้อง หาทางแก้ไขกันไปนะครับในระยะเวลาที่จะมาถึงข้างหน้านี้ครับ
ครับ ได้